ครับ วันนี้ไม่ได้ทำอาหารนะครับ แต่วันนี้ หลายๆบ้านคงเจอปัญหาแกนฝาชักโครกหักนะครับ อันนี้คือแกนเก่าที่ผมทำมาแล้ว เพราะว่าถ้าเราไปซื้อใหม่เนี่ยมันไม่มีแกนแกนขายเนี่ยเดี๋ยวให้ดู ไอ้แกนตรงเนี้ยครับ แกนตรงเนี้ยเวลาน้ำหนักเยอะเวลาไปนั่งที่บนชักโครกมันจะหัก ได้ฮะ อันนี้มันหักมาเมื่อปีที่แล้วนั้น หลายปีแล้วผมทำมา มันก็หักไปข้างนึง เดี๋ยววันนี้เราจะทำใหม่ให้ดูนะสาธิตให้ดูว่าทำยังไงกันนะครับ อุปกรณ์เราก็มีเนี่ย ไม้แขวนเสื้อ ไม้แขวนเสื้อเด็กนะครับ ที่บางบ้านก็ไว้แขวนชุดชั้นในอะไรเนี่ยครับ ที่ไม้ของเด็กอ่ะผมเรียกของเด็กนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดนะครับ วางกล้องยังไงเนาะ นี่ครับเราก็จะมาตัด ตัดที่ตรงนี้นะครับ ตัดที่ตรงแนวนี้ อือหือ เหนียวมาก แล้วก็จะตรงแกนนี้ให้ยาวประมาณสองนิ้วนะครับ ยาวกว่าไม่เป็นไรนะครับ นะครับ แล้วก็มาทำอีกข้างหนึ่ง เหมือนเหมือนกันนะครับ นะครับ ระยะพอๆกัน อือหือ เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบในห้องน้ำนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย เพราะว่าถ้ายาวเรายาวไป เดี๋ยวมันก็จะไปค้ำ มันก็จะไม่สนิทนะครับ แล้วก็ไปประกอบอยู่ในห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ เราก็เอามาฝามาใส่ประกอบมันนะครับ นะครับ มือเดียวถ่ายลำบากเลย แล้วก็เอาแกนนะครับ เนี่ยสอดเข้าไป ยกมาครับ เนี่ยแค่นี้ครับ แล้วอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ เนี่ยแค่นี้ครับ ก็ได้แล้ว เหมือนฝาใหม่เลย เพราะว่า แกนเราหักแค่นี้มันไม่มีขายนะ เพราะถ้าไปซื้อไปซื้อยกชุดอย่างเงี้ยเป็นร้อยนะ ร้อยกว่าสองร้อยกว่าบาทนะครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆ ไม้แขวนเสื้อ หรือใครจะใช้อะไรก็ได้ แต่ว่าผมไม้แขวนเสื้อมัน work มันมีที่ล็อก กันได้ บ๊ายบายครับ